พี่คิดว่าแบบไหนอร่อยกว่ากันหรอพี่พี่ว่าอันนี้อร่อยนะอันนี้มันเข้มข้นดีนะมันถึงเครื่องดี อันนี้เข้มข้นอันนี้ก็รสชาติเดียวกันปะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ ก็เป็นอ่า noodle ครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้น ต้มยำกุ้งน้ำข้นรสชาติเดียวกัน สวัสดีทุกคนสวัสดี ฮัลโหล Hi my name is Jay from Thailand Enjoy eating อร่อย yummy ลุยเลย let's go สวัสดีครับ น้อง โอพี ทาจานะครับ สวัสดี สวัสดี อ่าแซ่บแซ่บ ว้าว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  อ่า ชิมอันนี้อันหนึ่งเดี๋ยวมาชิมอันนี้อันหนึ่ง หนูคนไทย สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เรามาชิมว่า ถ้ามันอยู่ในอาครับ กับอยู่ในชามเนี่ย อันไหนรสชาติมันจะ มันจะต่างกันประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวพี่เจมาลองชิมดูว่า มันคือรสชาติเดียวกันแหละ ลองดูเนาะ ว้าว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  สวัสดีน้องการสวัสดีครับอเดลสวัสดีจ้ะ น้องเลิฟ มัดผมเถอะ อ๋อโอเคโอเค <laughs> โอเคน้องเลิฟโอเค อืม ให้ความรู้สึก เหมือนกัน <laughs> ไม่ต่างกันเลย ตอนแรกนึกว่ามันจะต่างกันเหมือนกันครับ รสชาติเดียว อร่อยหลังรวมๆแล้วก็แซ่บนะแซ่บๆอร่อย มันอยู่ที่เราใส่น้ำด้วยถ้าเราใส่น้ำน้อยมันก็จะเข้มข้นอันนี้เข้มข้นกว่า พี่พี่มีความรู้สึกว่าอันนี้เข้มข้น น้ำมันน้อยปะมันแซ่บมันแซ่บหลาย อันนี้ น้ำเยอะมันไม่อืด อ่า อร่อยทุกคน อยู่กับพี่เจนะ สวัสดีทุกคนสวัสดีพี่ชื่อเจครับ วันหนึ่งพี่ท้อไหมคะใช่ครับใช่ มีมีบ่อยนะวันหนึ่งพี่ท้อไหมท้อครับผมเหนื่อยอยู่ <laughs> แต่ก็สู้ไปครับสู้ไป ครับผม ตอนนี้ข้อความนี้โดน ครับ คนทำคลิปจะรู้นะครับ ว่ามันมันเหนื่อย YouTube เนาะมันเหนื่อยมันเหนื่อยแต่ว่าขอให้สนุกไปกับงานที่เราทำนะครับ มันก็จะเหนื่อยน้อยลงเนาะคนคนทำคลิปน่ารู้รู้อยู่เข้าใจ น้องหญิงหญิงสวัสดี น้องเกตโฟนสวัสดีครับผม พี่ชื่อเจครับ พี่ชื่อเจอ่ามาม่าเข้มข้นมาม่าครับเข้มข้นกว่านะน้องกี่คนโอ้ใช่เลยใช่เลย มันอยู่ที่เราใส่น้ำด้วยเนาะว่าเราใส่น้ำเยอะหรือเปล่า สวัสดีทุกคน ใช่แล้วครับ ต้องสู้ไปเนาะ สู้ไปสถานการณ์เรา ต้องสู้อย่างเดียวครับ สู้กันไปเนาะทุกคน อ่า ตามหน้าที่เนาะมีหน้าที่เรียนเราก็เรียนไปครับ มีหน้าที่ทำงานเราก็ต้องทำงานไปมีหน้าที่หาเงินเราก็ต้องวิ่งหาเงินกันไปครับผมเพราะชีวิตต้องใช้เงินทุกคนเนาะ เอามากินกันต่อ Let's go This is noodle อร่อยเยมี่ สวัสดีครับ น้องคิง น้องคิงสวัสดีจ้ะ พี่เจปักหมุดผมหน่อยได้ได้ อร่อยเยมี่ลุยเลย Let's go อืมว้าว สวัสดีทุกคนสวัสดีอร่อยมาก แซ่บหลาย <laughs> อร่อย ว้าว Hello hi คามิล่าสวัสดีคามิล่า อ่า my name is Jay from Thailand ที่ตัด แป๊บนึง ต้องมากดตรงนี้